แต่ ไหนเส้นฮะ
โอเค วันนี้เราจะมีความพิเศษนิดนึง
เส้นอยู่ไหนฮะ
คือเราจะไม่ใช้เส้นสปาเกตตี
ทำไมครับ อ้าวแล้วมันจะเป็นสปาเกตตี้ได้ไหมฮะ
เราจะใช้อันนี้เลยค่ะ
พาส
อ่า
ตลกแล้วหมอเอตลกแล้วเจ้าแตงกวามา
อันนี้คือ แตงกวา ญี่ปุ่น ใช
และ
่
แตงแตงกวาญี่ปุ่น
ใช่ค่ะ ชื่อซูกินี่
ซูกินี่
ค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะใช้อันนี้นะคะ มาล้างให้สะอาด
ฮะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้อันนี้มาขูดให้เป็นเส้นๆแล้วก็มาแทงเส้น
ครับ แล้วแตงกวา เอาไปผัดแบบสปาเกตตี้เหรอครับ
ได้ค่ะ อันนี้เนื้อมันเนื้อมันจะแข็งกว่าแตงกวาทั่วไป
มันก็เละสิฮะ
เดี๋ยวคุณแอดลองทำดู
อ๋อ
อ่า
อ๋ออ๋อผมเห็นแต่ตำแตงกวาคือแค่เอาไปขยำขยำก็เละหมดแล้วแต่นี่นี่เป็นซูกินี่
ใช่ใช่อันนี้ ใช่ อันนี้อันนี้มันจะแข็งกว่าค่ะก็หั่นนะคะใช้ได้เลยใช่ค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ ขูดเลยนะฮะ อ๋อ อุ้ยขูด อย่างเงี้ยเหรอฮะ
อ่าเริ่มเป็นแล้วเห็นปะคะ ใช่ค่ะ
นี่เหมือนทำแตงเออเหมือนทำส้มตำเลยนะฮะเหมือนหั่นมะละกออย่างนั้นนะอ๋ออย่างนี้เหรอฮะ
ใช่แล้วอ่าแล้วเดี๋ยวเส้นพวกนี้ อันที่เป็นเส้นใหญ่ๆ เดี๋ยวเราใช้มีดกรีดมันนิดนึงให้มันเป็นเส้นบางลงนิดนึงอ่า
อ๋ออ๋อ อ๋อควรจะให้เป็นเส้นเดี่ยวๆอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะก็เหมือนสปาเกตตี้เลยอะค่ะต้องการจะสปาเกตตี้สามเส้นติดกันอะไรอย่างนี้
อย่างนี้อ๋อฮะ เอออืมอันนี้อาจจะเป็น
ก๋วยเตี๋ยว
ชื่อใหม่ของพาสต้านะฮะ
โอเค
เป็นเดี๋ยวก็ตั้งชื่อเฉพาะไป แอตตี้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่าฮะ
อ๋อหั่นงี้
พาสตานี่อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> หั่นอย่างนี้เออเออ
อ่า แล้วก็จะทำไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวมันก็จะได้เป็นเส้นออกมา
ครับ อ๋อ
สำหรับอันที่มันใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะใช้มีดกรีดให้มันเป็นเส้นบางๆลงมานิดนึง
ครับ แต่จะว่าไปพอเปลือกถูกหั่นออกไปหมดแล้วนี่นะฮะ
มันก็จะนิ่มลงหน่อยนึง
พอเหลือข้างในเนี่ยตรงนี้มันก็จะเออมีสีมันก็จะ
ใช
ใก่ล้ๆกับความเป็นเส้นสปาเกตตี้นะ
ใช่ค่ะ
อืม อ่ะ หั่นต่อไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ ลองทำดูสักลูกนะคะ
ครับได้ครับ
แล้วเดี๋ยวเมื่อไหร่เส้นพอที่จะทานได้แล้ว เดี๋ยวเราจะเริ่มผัดกัน
แล้วตรงตรงแกนกลางนี้เราเอาด้วยไหมฮะที่เป็น
อ่าเราไม่ได้ใช้ค่ะ
อ๋อเอาแค่
เราใช้แค่ตรงเปลือกผิวมัน
ที่เป็นเหลืองๆเขียวๆนี้นะฮะอ๋อ
นะคะ ใช่ค่ะ
แล้วอย่างอื่นล่ะฮะเราใส่วันนี้เราเราจะผัดกับอะไรบ้างครับ
ก็ อ่าวันนี้เราจะใช้เป็นน้ำมันมะกอกนะคะ แล้วก็ใช้กระเทียมหอมซอยนะคะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะผัดกุ้งเข้าไป
อ๋อ ฮะ ครับ
ใส่เกลือนิดนึงนะคะ ให้มีรสชาติ
อืม
แล้วก็ใส่พริกไทย
ครับ
ใส่ปาปริก้า
อ๋อก็มีความเผ็ดด้วย
อ่าบางคนใช่บางคนก็อาจจะอยากให้มีรสชาติเปรี้ยวนิดหน่อยก็เติมมะนาวตามสะดวก
ฮะ
อ่าน่าจะได้แล้วค่ะ
นี่นะฮะ พอไหมฮะ
พอแล้วค่ะ
อู้นี่ก็ดูเยอะนะได้เยอะนะ
ถ้าสำหรับจานเดียวก็น่าจะพอแล้วค่ะ
ครับผัดดีกว่าเริ่มลงมือเลยทำไงครับ
โอเคค่ะเปิดไฟค่ะ เปิดไฟก่อน
ใส่น้ำมันเราใช้น้ำมันอะไรครับ
น้ำมันมะกอกค่ะ
มันมะกอก
ถ้าเกิดเอ่อไม่อยากใช้น้ำมันมะกอกจะใช้เป็นพวกน้ำมันรำข้าวหรือคาโนล่าก็ได้นะคะพวกนี้เป็นน้ำมันที่ดีค่ะ
อ๋อ สังเกตเราใช้น้ำมันน้อยมากนิดเดียวเท่านั้น
ใช่ค่ะ จริงๆก็แค่ไม่ติดกระทะอาหารนิดหน่อยเอง
อืม ถึงขั้นตอนนี้สำคัญแหละผมจะใครจะไปเชื่อว่า เอาแตงกวาอย่างเงี้ย ซอยเป็นเส้นๆเนี่ยไปผัดได้ต่อด้วยอะไรฮะ
อ่าใช้กระเทียมแล้วก็หอมซอย
กระเทียม
อ่า
ละเอียดนะครับลงเลยนะครับ นี่ตามขั้นตอนของการผัดทั่วไปกระเทียมลงก่อน กลิ่นหอม หอมแดงซอยนะครับ
ใช่ค่ะ
ละเอียดเช่นกัน อื
กลิ่นเริ่มมาแล้วค่ะ
ม มากเลยฮะหอมเลยอืม
ค่ะ แล้วใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ
เมื่อหอมเจอกระเทียมนี่หอมมาก
เดี๋ยวไหม้นะคะ
กุ้งเราใช้กุ้งแบบที่แกะเปลือกออกนะฮะเหลือแต่หาง
ใช่ค่ะก็โดยทั่วไปเขาก็จะเลาะด้านหลังอะค่ะ เอาไส้เอาเส้นสีดำๆออกไปจะได้สว่ยงาม
ครับ ใช นี่ออกเรียบร้อย
อ่ะเดี๋ยวผัดต่อพอกุ้งสุกแล้วเดี๋ยวเราค่อยปรุงรสค่ะ
ครับ
หอมมาก ยังไม่ทันจะใส่อะไรเลย
อืม ถูกต้องฮะ จริงอันเนี้ยผัดกับกุ้งกับกระเทียมนี่ก็หอมใช่ฮะ
พอแล้วใช่ไหมคะ ไม่ต้องใช้แล้วซูกินี่เรากินกันเถอะ
แล้วขอขนมปังมาเลย <laughs> จริงวันนี้ที่เราทำเป็นสปาเกตตี้แต่ที่อาจารย์บอกว่าเราไม่ไม่ใช้เส้นสปาเกตตี้ใช้ซูกินี่แทนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จุดประสงค์คือเพื่ออะไรฮะ
ก็จะลดแคลอรี่ลง
อ๋อแทนแป้งใช่ไหมฮะ
นะคะ ใช่ แล้วจะช่วยทำให้คนกินผักได้เยอะขึ้น
เออโอ้โหนี่นี้ก็สำคัญ
ใช่ไหมคะ อ่า
กุ้งนี่แป๊บเดียวสุกนะครับ
สุกแล้วค่ะ กุ้งไม่ต้องใช้เวลานาน คราวนี้ปรุงรสเลยค่ะ
ใช่
ลดไฟลงนิดนึงก็ได้ค่ะ เราจะใช้เป็นเกลือพริกไทยแล้วก็ปาปริก้านะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้รสเป็นพริกป่นเลยก็ได้นะคะ
อ๋อก็แล้วแต่ชอบเลยตรงนี้พริกไทยนะ
อ่า อันนี้พริกไทย
แหมกระเทียมลงไปแล้วพริกไทย
อ่า อันนี้เริ่มจะเป็นกุ้งกระเทียมแล้วค่ะ กุ้งกระเทียมพริกไทย
เกลือ
ใส่เกลือนิดหน่อยค่ะ อันนี้ชิมรสเอานะคะ บ้านไหนชอบหวานชอบเค็ม
ครับ ใช่ฮะ แต่อย่าลืมว่าเดี๋ยวเราจะมีซุกินี่ลงไปผัดอีก
ใช่ อ่า ปาปริก้าเพิ่มความสวยงามนะคะ
ปาปริก้านะฮะ
อ่า บางคนก็อาจจะเติมพวกมะนาวนิดนึงก็ได้ค่ะ จะได้รสชาติ
ใช่ฮะ เดี๋ยวค่อยค่อยปรุงเพิ่มนะ
โอเคค่ะ อันนี้ถ้าเกิดว่าหั่นทิ้งเอาไว้แล้วแช่ตู้เย็นนิดนึงก็ได้นะคะ มันจะได้กรอบขึ้นเอาอันนี้แล้วกันค่ะ
อ้าว ไม่ใช่ที่ผมเพิ่งหั่นเหรอครับ
เดี๋ยวจะไปแช่ตู้เย็นผัดคราวต่อไป
อ๋อได้
เอาเพิ่มไหมคะ
นี่ แช่เพื่อให้กรอบ
ใช่ค่ะ แช่น้ำเย็นนะคะ พอหั่นผักเสร็จแล้วนี่เราจะแช่น้ำเย็นไว้มันจะได้ทำให้สีสดแล้วก็กรอบขึ้นค่ะ
อ๋อ แช่น้ำเย็นนะครับ
พอยัง เอาอีกปะ
ขออีกหน่อยดีกว่าฮะ
โอเค กลัวไม่พอทาน
ดูซิจะเละไหม
อ่า
ไม่เละแน่นะ
ไม่เละค่ะ
หมอหมอเอกไม่เละแน่นะครับ
นะค่ะ
โอ้จริงๆด้วยครับคุณผู้ชมไม่เละไม่เละไม่เละ
อ่า คราวนี้ใส่โหระพาไปก็ได้ค่ะ เรามีโหระพาสับอยู่นิดนึงเพิ่มกลิ่นรสนะคะ อ่า คราวนี้ก็จัดการใส่แฮมปิดไฟได้เลยนะคะ
อุ้ย
เสร็จแล้วค่ะ
พอแล้วนะฮะไม่เยอะเลย
ค่ะ
แฮมใส่
อยากใส่เท่าไหร่ใส่เลย
ไม่เยอะดีกว่า
โอเค มันมีกุ้งแล้วค่ะ อ่าปิดไฟเลยค่ะ
ปิดไฟนะครับ
ค่ะ คราวนี้ก็อาจจะโรยชีสนิด้นึงก็ได้ค่ะ
โอ
ให้มันเป็นอิตาเลียนนิดนึง เราใช้พาร์เมซานชีสนะคะ มาขูดแล้วก็โรยได้เลยค่ะ
อ๋อแล้วผัดด้วยไหมครับ
อ่า เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆละลายค่ะเพราะมันยังมีความร้อนเหลืออืยู่นะคะ
อ ม
อันนี้แสดงว่าชอบชีสใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
โอเค
ชอบทุกอย่าง
อ่า อ่า ลงมาเลยค่ะ
อุ้ย
จะมีน้ำขลุกขลิกนิดนึงที่มันออกมาจากตัว เอ่อ เส้นซูกินี่นะคะ
หน้าตาดูดีมาก
กลิ่นหอมมากอะค่ะ
ใช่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 
อ่า ถ้าเป็นอาหารฝรั่งเสิร์ฟจานสวยๆก็แค่นี้พอละ
ไม่ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะ
ใช่ใช่แค่นี้พอละ อ่า แล้วก็เดี๋ยวเราก็
เดี๋ยวคอย
ตกแต่งนิดนึงด้วยมะเขือเทศดีกว่าค่ะ
ขอนิดนึงขอนิด ขอนิดนึงขอนิด
คราวนี้เราก็เอามะเขือเทศค่ะ มาจัด เรียงไว้นะคะ จะได้ผัก
ว่าไงดีอ่ะ
เอาเลยค่ะ ตามสบายเลยค่ะ อยากจะได้วางยังไงก็ได้ ศิลปะศิลปะปนๆกันไป
อะไรเงี้ย เอ
อ่า ลายดูสวยงามค่ะ
อนี่ เรียบร้อย
โอเค อันนี้เสร็จแล้วนะคะ
โอ้โห
ฝีมือเชฟแอด
ไม่น่าเชื่อเลยไม่แล้วที่สำคัญคือเส้นซูกินี่พอเอาไปผัดก็ไม่ได้เละ
ไม่เละค่ะไม่เละค่ะ
จริงๆอย่างที่หมอเอว่าด้วย โอ้พอวางเสิร์ฟปุ๊บนี่
จานละเท่าไหร่จานนี้ และดูมีราคาขึ้นมาทีเดียว
เอ่อผมว่าสองร้อยห้าสิบขึ้น <laughs> ถึงซูกินี่จะไม่เละก็ตามแต่รสชาติเป็นไงต้องชิมนะฮะ
อันนี้เป็นช่วงเวลาที่รอคอย
เชิญเลยครับหมอเอครับ
โอเคค่ะ
เราก็จะเริ่มจากเส้นก่อนนะเป็นไงบ้างรสชาติ เออ เป็นไงฮะ
อร่อยนะคะ
เส้นกรอบอยู่เลยอ่ะ
อืม กินได้เลยอ่ะ อร่อย
อืมแล้วเรามีทั้งความเปรี้ยวใส่มะนาวไป
อือฮึ
เค็มก็กำลังดี
เค็มนิดๆ อือฮึ ค่ะ
แต่มันก็จะมี เออเป็นเพราะอะไรทำไมมันมีกลิ่นของความเป็น ของความเป็นสปาเกตตี้จริงๆนะอาจจะเป็นโหระพาที่ใส่ไปไหมฮะ
หลายๆอย่างค่ะ
ว่าจะเป็น ทีนี้ที่เหลือคือความชอบแล้วครับอยากให้เค็มกว่านี้หวานกว่านี้เผ็ดกว่านี้ไหมหรือจะเป็นยังไงก็แล้วแต่แต่
โดยทั่วไปเราจะไม่ค่อยใส่น้ำตาลนะคะ เวลาเราผัดพวกนี้สังเกต
ใช่ใช่
มันก็จะได้ความหวานจากพวกของเนื้อสัตว์แล้วก็ผักที่เราใส่เข้าไป
มาอยู่แล้วใช่ไหมฮะแต่ที่เราย้ำอย่างหนึ่งก็คือว่าวันนี้เป็นเมนูที่แคลอรี่ต่ำ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมฮะถึงจะเป็นสปาเกตตี้แล้วก็เอ้ยปกติสปาเกตตี้กินแป้งมันเยอะแต่ว่าพอเราใช้ผักแทนก็คือแคลอรี่ต่ำมาก
อืม ใช่ค่ะ แล้วก็จะทำให้คนที่ไม่ชอบทานผัก
อืม
ได้มีเมนูทางเลือกนะคะ
ครับคราวนี้ก็จะเห็นว่าเออพวกผักก็อร่อยได้เหมือนกันนะหน้าที่ของหมอเอและผมลาไปก่อนนะครับ
เราสองคน ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ